อืม
ต่อไปสถานีที่ 4ครับสถานีเสือครับผมเสือสิงโต นะฮะสิงโตด้านซ้ายมือครับสิงโตขาว นะฮะก็จะเป็นสิงโตขาวสิงโตน้ำตาลครับ เสืออยู่ขวามือครับเสือโคร่งขาวเสือโคร่งอินโดจีนนะฮะ
อืม
มีท่านใดจะลงชมไหมจ้าจุดนี้จ้า ลงมา จ้าป้อนอาหารได้จ้าป้อนอาหารได้นะจ้า
อืม
จ้า
อืมลองดูสักหน่อย
ป้อนอาหารได้ครับผมนะฮะ9 บาท9 บาท นะฮะแล้วก็เอาลูกเข้าไปนะฮะเรามีเนื้ออยู่ครับผมนะจ้า
ลองดูสักหน่อยก็ได้วะ อืม สิงโตขาว ไอ้เหี้ย เสือแม่งรูดเสาว่ะเอ้ยไม่ใช่กินอะกินเนื้อดีกว่า เหี้ยกูน่าเสือแม่งรูดเสา ไอ้เหี้ย อืม อืม mini museum
เรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วไปแล้วเลย เออเจอ
ถ้า museum อะไรวะ
โก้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 ไปแล้วบ้อง
ปึ๊บ
ไปแล้วบ้อง
เดินไปสักหน่อยแล้วกัน
เสืออยู่นี่นะเสือ เสือนะเสือ
ดูสักหน่อย สักนิดสักนิดสักหน่อย มาแล้วมึงทำไมถูกวะ อืม อืม ตกลงมันคือไก่ใช่ไหม อืม มีป้ายห้ามถ่ายรูปไหม ก็ไม่มี ไม่มีใช่ปะ อ๋อ
นี่ไงอีแรงอ่ะ นี่คือว่า
อ๋อ
เนี่ยกุ้ง
บริจาค20 บาทเราได้เข็มกลัด
นี่อีแรง ไอ้กวางสูงนั่นก็ประคุม
อืม
แล้วกวางนี่ดูมันสง่าจริงนะกวางเนาะ ดูไงสง่า
แต่มีเสือจริงไม่อยู่ในโลก
โอ้นกเอิญเยอะ
อืม
นกว้า ก็สงสัยนกว้า ที่ว่าอยู่ตามป่าตัวลายๆอ่ะพี่
อ่ะ อืมเข้าห้องน้ำสักหน่อยดีกว่า จะกลับมาถ่ายต่อ เหี้ยขึ้นรถกูต้องขึ้นรถให้ทันไอ้เหี้ย ขึ้นรถให้ทันแบบไม่วิ่ง เฮ้ยหรือว่ากูจะไปเออ
ท่านจะลงสถานีนี้นะครับ พอลงสถานีนี้ท่านจะได้ชมเสือด้วยนะครับแล้วไปขึ้นรถที่จระเข้พาเด็ก ครับพาเด็กขึ้นจระเข้นะครับพาชมจระเข้แล้วค่อยลงแล้วค่อยขึ้นรถกัน
อืม
ครับเชิญครับเชิญไปด้วยกัน ครับครับ เดี๋ยวแกก็นั่งหลับอีก ครับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วท่านที่นั่งเรียนอย่าลืมคล้องโซ่ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวแอร์ออก โอ้โหแอร์ออกอย่างเดียว ร้อนเหลือเกิน นี่สิงโตขาว ไม่ทราบนักท่องเที่ยวชมเสือขาวหรือยังนู่นครับนอนอยู่
อืม ลูกสิงโต
ในบ้านสี่เหลี่ยมครับมีลายลายลายขาวๆอันนี้จะเป็นเสือขาวเบงกอลได้มาจากสวนสัตว์เขาสุ
เดี๋ยวอเล็ก อืม เสือ สิงสิงเสือ
ใช่ครับ ไปด้วยกันเดี๋ยวไว้นะครับสถานีหน้าเป็นสถานีที่5นะครับ
ปีกระต่ายจะเป็นลูกสิงโต
จระเข้ฮิปโปแคระ
มีภาษาจีนด้วยวะ
เมียแคทสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายอยู่สถานีหน้าครับ
รถเอาเวอร์ อืม เสืออะไรวะ อ๋อ ที่มีฟังก์ชันถ่ายรูปด้วย
ดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆนู่นเลย
เสือโคร่งอินโดจีนนะลูกนะครับใครที่เคยใช้หมองตาเสือเหมือนกับเทียนไงหมองตาเสือ ต่อไปสถานีที่5นะครับ นักท่องเที่ยวจะพาลูกพาหลานลงชมจระเข้ เมียแคทสุนัขจิ้งจอกทะเลทราย นะครับแล้วก็ฮิปโปแคระตัวดำๆเล็กๆข้างบนสถานีนี้นะครับ
อ๋อนั่นไงเจอแล้วสิงโต
ไอ้สิงโตกินเลยไหมกินไหม โอเคค่ะหนูล้างมือหน่อยลูก อุ้ยทำไมเบะปากได้ทำยิ้มสิ
โอ้สิงโตมันอยู่ในร่มอะ อากาศเมืองไทยแม่งร้อนเกิน อืม อ๋อมีตัวผู้ตัวเมียนี่หว่า แต่ตัวเมียไม่ต้องทำงานเพราะไม่มีคนให้อาหารอยู่แล้ว เสืออินโดจีน ฮึ เสือจริงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันตาตีบจังวะ เสือแม่งตาตีบสัส อืมโอเคแม่งอย่างนั้นก็ขยับอยู่
นี่อะไรเนี่ย
อืม
ไปถ่ายรูปแล้วเห็นเสือคุณเห็นเสือหรือยัง
ถ่ายแบบ HDMI ใช่ไหม
เสือหรือยัง นี่ไงนี่ก็ไม่เห็นหรอ
HD
นี่ไงนี่ก็เห็นแล้วลูก
เออ แมวดาว ฮึ ไอ้เชี่ยแมวว่ะ ไม่ใช่เสือแต่เป็นแมว โอ้เหี้ย โอ้แมวดาว แมวดาวแมวโอมอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยแม่งเนียนเกินเนียนจนกูไม่เห็นเลย ว่า เชี่ยแมวดาวอยู่ไหนวะเนี่ย เหี้ยซีบรา สังกะสีตาซีบรา โฆษณาสักหน่อย
ยังมาเสียง ใส่ตัวมัน
อืม เชียร์แมวดาวอยู่ไหน
ไม่เห็นมีอย่างเลย แมวดาว
เหี้ย เหมือนโอมเลยแมวชอบไปซ่องแต่นี่ไปซ่อน แมวซ่องแมวซ่อน เหี้ยคนถ่ายบอกเลยว่า นั่นน่ะ ถ้าเห็นแบบ มันเห็นอะไรไหมเนี่ยถ้ามีแบบหน้าจอด้านหลังก็ดี สลับกล้องก็ไม่ได้เหี้ย เดินดีกว่า เสียเริ่มร้อนแล้วหนึ่ง เฮ้ย เออนี่ไงแมวดาว เชี่ย เชี่ยแมวดาว แหล่งแมวดาวแหล่งที่สอง หาเอาเองแล้วกัน กูก็ไม่เห็นเลย เดี๋ยวต้อง มันต้องทับเงากูเลยแบบ แมวอยู่ไหนวะ
แมวดาว แมวดาวในโตนั่นเลยบ่
อ๋อเชี่ยกูเจอละ แมวแม่งซ่องอยู่ในบ้านนี่หว่า โอ้ เหี้ยเขาแบบตาดีจริงว่ะ เออ ถ่ายให้เจอ โอเคถ่ายแค่นี้แหละ เออสถานีต่อไป
สถานีนี้นะครับเป็นสถานีจระเข้ครับ สถานีจระเข้มีฮิปโปแคระฮิปโปน้อยนะครับมีแคระครับต่อไปสถานีนี้
เออ ไม่มีเทียบเลยนะ ถ่ายเจ้าของ กล้องที่
โอ้ย ขึ้นเขา เหนื่อยไหม ไป หิวไหมลูก ไปลูกไป
เขตที่6จระเข้น้ำจืด
จระเข้นอนอยู่ จระเข้น้ำจืด
อืม อืม อ๋อเชือกไงจะละ
ตรงไหนเป็นหาง ตรงไหนเป็นหัว
ไอ้เหี้ย นิ่งสนิท หยุดความเคลื่อนไหว ถ้าปากนี่กูวิ่งนะ
ดูฮิปโปเร็ว เรา
นาวมันนอนอยู่พุ่น
เฮ้ยอยู่ข้างล่างกัน มันไม่มีน้ำเล่นเลย
ทางนี้เป็นเที่ยวเลยคุณนี่
นี่
เกียดทางเดียวกัน
มันนอนอยู่พุ่น
นอนอยู่ข้างล่าง
อืม
ตัวใหญ่เท่าไหร่บุ ที่ตัวใส่ เห็นไหมอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปแคระ
ไอ้น้ำ
อืม อืม เออ ห้ามเคาะกระจก แล้วใน ตู้มีเหี้ยอะไรนี่อ่ะ ห้ามรถกอล์ฟเข้าเฉพาะเจ้าหน้าที่ รัสเซลรัสเซล เออเมียแคทนี่หว่า เทียบโฆษณา YouTube เข้าแล้วหนึ่ง อืม ดูจับ อืมอืม เหี้ย ไอ้เหี้ยแบบเนียนเลยกูว่าทางเข้าเชื่อมทางออก ไอ้เหี้ยภาพในกระจก กระจกสะท้อนกูนึกว่าแบบ เมียแคทกูอยู่ไหนวะ เมียแมวเมียแคท ว่าเห็นมี อืม เดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่มี เออนี่ไง meerkat
นี่ไงเห็นไหม มันชอบกินเด็กน้อยว่าเขาเขียนไว้เห็นไหม
ถ้าตัวเต็มวัยอะ
มันชอบกินเด็กน้อยเห็นไหม
meerkat เวอร์ชั่นโตเต็มวัยแม่งมีหรือ เปล่า จิ้งจอกทะเลทราย meerkat แล้วก็ เล็บเล็ก เอ๊ะ อืม
มารถมาจอด รถบ่รับคน
รถยิ่งกว่ารถไอติม รถไอติมยังไม่เร็วขนาดนี้เลย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย จิ้งจอกทะเลทราย อืม มีตัวเดียววะ
ร้อนจริงโจ้อยู่ด้านบนนะถ้าเราอยากดูก็พยายามขึ้นไปให้ได้แล้วกัน
อืม
ไปดูสิงโตกัน
เอาเหี้ยซ่อนแล้วหนึ่ง
รถมาแล้วแล้วแล้วเด็กๆ ครับครับ มาแล้ว
แม่จิงโจ้ ไหน จิงโจ้เลย
อืม ไอแล้ว อืม เขาไม่เห็นมันเดิน เดี๋ยวตามบทมันมีอะไรอีกไหมเนี่ย กูได้ยินแต่เสียงเพลง ขออภัยในความไม่สะดวกปิดปรับปรุง เชื่อเด็กเจ้ย กำลังสร้างนี่หว่า
ตาบ่หลอ หน้าบ่เคยพอคิมจักเทื่อ เจ้าเรียนม.มหาลัย อ้ายจบม.3 ป.ขี้ไก่ เจียมตัวแน่เด้อใจ สมควรแล้ว
อืม
เกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน
เหี้ย เต่ามันอยู่โน่นเหี้ยมันโคตรไกล
พอแต่ได้พ่อหน้าลูกสาวไม่ใหญ่
อืม
แดงกีฬากำแพง
ทางนี้มันมีทางเชื่อมไปทางอื่นไหมวะเนี่ย
ดาวมหา ลัย บอกเจ้าของให้เตรียมแน่เด้อหัวใจ อย่าให้เข้าใกล้ ย่านเจ้าเหม็นคุยกับคนจน โอ้ยใส่ดาวเทียมตีนแตกเถือ เล็บตีนดำกลัวหมอทอ สกปรกหน้าตาบ่หล่อ หน้าบ่เคยพอกินจักเทื่อบ่เรียนม.มหา
เฮ้ยนี่ไง
จบม.3 ป.ขี้ไก่
เหี้ยมันจะเข้าซองอีกแล้วหนึ่ง ชอบเข้าซองซะเหลือเกินสัตว์ประเภทนี้
จะว่าบ่
อืม เหี้ยลิง ลิงโม นี่ก็ลิงโมเหมือนกัน เต่า เหี้ยจิงโจ้ จิงโจ้ขาว วาลาบีเผือกอ้าวไม่ใช่จิงโจ้นี่หว่าไอ้เหี้ยวาลาบี ว่าแต่วาลาบีมันคือจิงโจ้เปล่าวะเหี้ยนกยูง นกอีมู ออสเตรเลีย กูก็ได้เรียกแบบรวมๆเลยว่าไอ้เหี้ยนกกระจอกเทศ อืม เหี้ยเข้ามาใกล้เกิน ใช่ ไอ้เหี้ยกินเหล็กแล้วหนึ่ง จะมันกินงับอะไรวะ Dash เลย อืม ฮ่า โซนม้า ใช่เปล่าวะ กับ ม้าแคะ เดี๋ยวเต่ากำลังแดกอาหารกับ เดี๋ยวเต่านอนกับลูก เชี่ย เต่ามันเดจาวูอะ เต่าไม่นักแว้นเนาะโอ้ เดจาวู นั่งเฉยนั่งเฉย เหี้ยเต่าใหญ่ หมดแล้ว